สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ให้กับฮามาส อิสราเอล ยูเครนกับรัสเซีย สู้กันไปเรื่อยแล้วครับ กลับมาดูภาพรวมจริงๆของ Macro Outlook ดีกว่านะครับ ชัดเจนแล้วครับ เฟดยังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยในเดือนหน้าแล้วครับ และจากนั้นจะช่วยได้หรือไม่แค่แค่ ศูนย์จุดสองห้า และเดือน November หลังการเลือกตั้งแล้วอาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ในสิ้นปี ก็เท่ากับปีนี้จะลดเต็มที่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลับมาดูให้ดีของ asset allocation นะครับ ปัญหาหนักก็คือเรื่องของ geographic macro outlook ในเรื่องของการค้า ซึ่งจีนกับสหรัฐอเมริกากำลังทำข้อตกลงให้ดีหลังจากการเลือกตั้งวันที่ ห้า November แล้วอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างคามาลาแฮร์ริสจะมาหรือโดนัลด์ทรัมป์มา ปัญหาก็คือเรื่องของภาษี ถ้าทรัมป์มาภาษีจะเก็บหนักคามาลาแฮร์ริสมาก็คือภาษีและกีดกันการค้ากับจีน ซึ่งยังไงธุรกิจต่างๆ ก็ต้องพึ่งจีนอยู่ดีแหละครับ กลับมาดูให้ดีในการ asset allocation ชัดเจนแล้วครับ ทุกคนพุ่งเข้าสู่สกุลเงินทองคำ Central Bank ต่างๆ จะ short ดอล short bond เข้าสู่ Equity แล้วก็เข้าสู่ทองคำ ทองคำมีโอกาสทะยานสิ้นปี สองพันแปด ถึง สามพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์แน่นอน แล้วกลับมาดูในเรื่องของ macro ในภาพกว้าง การแข่งขันจะเห็นชัดเจนนะครับ เอ ไอ Group ต่างๆกำลังเติบโตขึ้นมาใหม่ และมีความต้องการสูงมาก ชัดเจนว่า NVIDIA กลับมาทดสอบ high เดิมอีกรอบแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลต่อหนึ่งหุ้นนะครับของ NVIDIA จะโตอีกเยอะมากมากมายมหาศาล เพราะจะเริ่มต้นเอง และยังไงจีนก็ต้องเข้าถึงในธุรกิจใหม่ในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ เอ ไอ ที่เขาจะต้องไขว่คว้าและการลงทุน diversify เต็มที่ ฉะนั้นธุรกิจนี้นะครับ การคอนโซลปรับฐานซื้อให้ดี เพราะทุกคนยังจ้องเป้าแม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ขาย Apple ไปครึ่งหนึ่ง ยังเหลือครึ่งหนึ่งก็จะเก็บหุ้น Apple Apple ก็ทดสอบ all time high ทั้งนั้น นี่คือภาพรวมเทรนด์ดอกเบี้ยลง กลุ่มเทคโนโลยีสตาร์ทอัพก็จะจำขึ้น กลับมาดูที่เมืองไทยที่ทักษิณได้พูด Dinner Talk เมื่อคืนที่สยามพารากอนชัดเจนครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงเรื่องดิจิทัลทั่วไปทั่วโลกจีนทำมาเยอะมาก และจีนกำลังยิงดาวเทียมขึ้นไปถึง ห้าหมื่น ดาวเทียมขึ้นไปเพื่อจะเรื่องระบบ หกจี ซึ่งยุโรปอเมริกายังไปไม่ถึงนะครับ จะเห็นชัดเจนว่า demand เซมิคอนดักเตอร์เหล่านี้จะเติบโตแกร่งมาก เก็บหุ้นเหล่านี้ให้ดีนะครับ เป็น opportunity ทั้งนั้นแหละครับ ชิป เอ ไอ Semiconductor Data Center ของไทยเพิ่งจะเริ่มต้น แต่กฎเกณฑ์มันเยอะมาก ยังไงซะ ไม่อยากให้ปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นในการครอบงำกฎหมายมันมีเหมือนกับพรรคประชาชนที่เพิ่งเริ่มตั้งจากกาขาวจินวิไลก็ถูกยื่นยุบพรรคอีกรอบแล้วครับวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง เราต้องละทิ้งแต่ก็ยังไงก็ติดตามแต่โดยภาพรวมของการลงทุนเก็บหุ้นให้ดีนะครับกลุ่ม banking ต้องเขาว่า short เยอะแน่นอนในสิ้นไตรมาสสี่นี้อย่างที่คุณทักษิณพูดแล้วครับ สิ่งที่เป็นหน้าต่างก็คือตลาดทุนตลาดเงินเห็นไหมครับผมถึงบอกเริ่มต้นแล้วหุ้นขาลงนั้นจบสิ้นมีแต่ขาขึ้นและทะยานจะเร็วมากในไตรมาสที่สี่ด้วยเงินกองทุนที่เกิดเติบโต สามสี่ หมื่นล้านของ อี ที เอฟ ของ อี เอส จี Fund ที่จะ ตั้งขึ้นมาหยกหยกสมัยเศรษฐาและกองต่อเนื่องและจะเริ่มลงทุนหนักในไตรมาสที่สี่เก็บหุ้น Banking เก็บหุ้นของธุรกิจ Data Center Cloud Center คือ True กับ Advance แล้วก็กลุ่ม Semiconductor Chip ที่ขยายกันลงทุนมามากมายเอาไทยเป็นฐานผลิตนะครับ ของ Hewlett Packard ชัดเจนครับแน่นอนลืมให้ดีครับคอนโซลอยู่นี่แหละครับ Delta Qualcomm Hana เค ซี จะเปลี่ยนวงจรธุรกิจใหม่เป็น เอ ไอ Semiconductor Chip แล้วก็กลุ่ม Healthcare เก็บเข้าพอร์ตให้ดีนะครับเป็น Opportunity ยังไงสิ้นปี Index ทะยาน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดแน่นอน sector เหล่านี้ต้องเก็บ Overweight เข้าพอร์ตแทนกับกลุ่มพลังงาน ของสันดาปคือน้ำมันยังไงซะโรงไฟฟ้าก็จะเติบโตแกร่งคือ เก้า จี พี เอส ซี แล้วก็ บี จี และธุรกิจของ อี เอ ที่มีปัญหาโครงสร้างอยู่ก็เป็นจังหวะ ถ้าเชื่อก็เก็บสะสมได้ขณะที่ consolidate เหล่านี้ที่ต่ำกว่าราคาจองเมื่อแปดปีสิบปีแล้วคือ ห้าบาทห้าสิบ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของการแข่งขันและเก็บหุ้นให้ดีเข้าพอร์ตนะครับมีเงินสดไว้ไม่เกิดประโยชน์แน่นอนครับเก็บหุ้นยืนยันเจอกันแน่นอนครับสวัสดีครับ